วันนี unda, ้ดีใจมากนะครับแฟนๆมาหากันเยอะมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจด้วยที่บราซินให้โอกาสผมนั้นมาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของผลิตภัณฑ์ในไลน์โมซินซิงค์บลัสครับมีสรสชาตินะสองรสชาติมีสองรสชาติครับก็มีมัมุนมะนาวแล้วก็มีคาโจนเราไลน์ชอบกันเราไลน์เชอบรสไหนครับผมว่าถ้าคนชอบหอมๆน่าจะชอบคาโจนแต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบรสชาติที่มันมีความติดเปรี้ยวหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าหมุนแวมั คือถ้าเอาจริงๆผมเห็นโฆษณามาประซินซิงในโรงหนังบ่อยมากตอนเด็กๆที่เป็นโฆษณาแบบว่าที่มีเด็กเล่นบาสแล้วเราแบบนานนานนานามากแล้วก็แต่พอมันเป็นของเราจริงเราก็สู้เออมันก็มันเขาก็ปรับให้มันเข้ากับคนรุ่นใหม่ขึ้นแล้วเราก็อยากจะเป็นตัวแทนในการแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้คนรุ่นใหม่เพราะว่าจริงๆเราจับรู้จักรู้จักนานมากผมรู้สึกว่าตั้งแต่จําความได้เราก็เห็นบาเปรซินมาตลอดเลย ได้เป็นจริงๆก็วันแรกผมเของเรื่องเรานะโอ้ดีใจดีใจครับยิ่งยิ่งพอบอกว่าเป็นบิวต์เตอร์คนแรกด้วยเราก็รู้สึกประรับเกียดอยู่แล้วครับแต่วันนี้คือการถ่ายทภาบอะไรนะครับการถ่ายภาพวันจริงๆถ่ายกันถ่ายกันไม่นานครับด้วยความที่เซตติ้งมันเป็นถ่ายในสตูดิโอด้วยก็ก็ง่ายๆก็เหมือนว่าแค่เซตไฟใหม่อะไรใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทำอะไรกันที่มันยากมากขนาดนั้นเลยครับรอเครับ ครับเรื่อนก็ฝาดมาเป็นซินซินพลาสด้วยนะครับตั้งสองรสชาติเลยทั้งอร่อยและก็หอมมีประโยชน์ต่อสุขภาพแน่นอนครับอยากจะถามว่าวันนี้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ไปดนอะไรมาครับก็ตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ถ่ายหนังอยู่ครับชื่อ The Interest ก็จริงๆในเรื่องมันก็มีคิวบูเยอะแหละอันนี้ก็แบบเจ็บตอนถ่ายคิวบูครับตอนตอนที่เหยียบมันจเจ็บข้อเท้าข้อเท้าครับข้อเท้าขวาแบบเป็นเออ่เหมือนขาพลิกตอนเหมือนเราเหมือนเราจะต้องออกท่าทางแล้วมันเราทรงตัวไม่อยู่เองอะครับแล้วข้อเท้ามันก็เลยพลิกไปขี่มไป เพิ่งจะ2วันที่แล้วคแต่ก็ยังทำงานได้อยู่ใช่ไหมคะปกติก็กระเพกกระเพกมาได้เลยแล้วได้ไปหาคุณหมอยหมคะยังไม่ได้ไปครับแต่ว่าด้วยคือตรงที่กองเขาก็จะมีเป็นพี่พยาบาลที่คอยเซฟเวลาที่มีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาดูอาการแล้วก็ให้คําแนะนํามาแล้วคตอนนี้เป็นไงบวมหรืออักเสบโอ้ยวันแรกบวมเป็นมะนาวเลยแบบผมวางเท้าสองข้างเหมือนคนละคนกันเลยครับแต่ว่าก็ตอนนี้ตอนนี้ดีขึ้นครับคือวันแรกอ่ะลงตอนแรกลงน้ําหนักไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแบบกระเพกกระเพกมาได้แล้ว ครับเอ่อไมโอนี้ไม่แน่ไม่เขาไม่ได้ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นแต่เขาแค่บอกว่าแบบ24ชั่วโมงแรกประคบเย็นนะแล้วหลังจากนั้นก็แบบแช่น้ําอุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็คงจะต้องตามอาการไปไม่ใช้มันเยอะอะไรเงี้ยน่าจะเป็นแค่แบบข้อเท้าพลิกเอ็นอักเสบอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยครับไปทุท่านต้อไปกินกซาลีไม่ไม่ไม่ครับโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับแต่ว่าแต่ทุกวันก็คือเจอเรื่องเยอะแยะนะเรื่องเป็นข้อมูลแบบ ปเ,เป็นเเหตุทาางงนป็สีสันของชีวิตครับเ,เป็นยังไงบ้าช่วงที่รับเออคุณเจอับบ drama เจอคนเขาเจอคิดในเรื่องเกี่ยวกับผู้จัดการอ๋อโอเคครับก็คือถ้าเกิดให้พูดจริงๆความสัมพันธ์ของผม,มกับผู้จัดการกเ็เป็นเพื่อนร่วมง,งานกันเนี่ยหละครับก็เป็นศิลปินกับผู้จัดการเนาะแล้วก็ในเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันผมยืนยันได้เลยว่าไม่ไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครั้อยเปอร์เซ็นต์่เกิใครเป็นตอนที่เป็นผู้จัดการของเ คือผมเป็นคนที่ไม่ว่าจะผู้จัดการหรือทีมงานไม่ว่าจะในธุรกิจส่วนตัวผมเองหรือว่าทีมงานที่เราทํางานกันในพัฒบันเทิง่ยครับผมไม่เคยเขาเรียกจะต้องมีระยะห่างว่าแบบเม่ยฉันเป็นศิลปินนะคุณเป็นคนทางานผมมองทุกคนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เราก็สนิทกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานส่วนไหนก็ตามจะต้องรเปลี่ยนไมครับไปการเปลี่ยนไปไม่ได้เชิญเปลี่ยนผู้จัดการครับจริงๆคือตอนนี้ผมกําลังที่จะเหมือนก้าวเข้าสู่ เป็นช่วงใหม่ของชีวิตแล้วกันครับตอนนี้ผมกำลังจะออกมาทําบริษัทของตัวเองครับ<ม>ซึ่งเป็นบริษัทที่ทําเกี่ยวกับบันเทิงนี่แหละก็ทางคอนแทคที่ผมเปลี่ยนในไจีก็จะเป็นคอนแทคจากทีมใหม่ของผมคือตอนนี้เราก็มีการเซตทีมขึ้นมาแล้วแล้วก็อย่างพีอมที่เห็นในใไอจีอมผมก็เป็นคนของทีมใหม่แล้ก็คืออันนี้ก็คือไม่ต่อสัญญาช่วงต่อไปครับก็หมดสัญญาผมหมดสัญญากับทางจีมทีวีแล้วตอนนี้ก็ได้ออกมาฉันก็ญญได้ออกมาทําเองครับ อีก2วันครับอีก2วันหมดแล้วครับก็จริงๆต้องขอบคุณนะขอบคุณจีบีเอ็มทีวีนะครับขอบคุณพิธามากๆที่คือถ้าไม่มีจีบีเอ็มทีวีไม่มีพิธาก็คงไม่มีไบโอชิลวิทในวันนี้แน่นอนครับก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสให้ประสบการณ์ผมในตลอดและเวลา5ปีที่ผ่านมาในครับแต่หลังจากนี้ผมก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้ติดตามกันมันตัดสินใจนานไหมอะครับวัยตอนนี้นานครับนานครับผมว่ามันเป็นมันเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าในวัยย26ปีีผมมเริ่่ทจะอาก เหมืนอนขยับสเต็ปไปนอกจากที่จะเป็นกระสือปินผมอยากที่จะทําค่ายเป็นของตัวเองคือจริงๆคือมาเปิดบริษัทที่ทำทำค่ายทำค่ายเป็นเหมือนอะไรเป็น,บบหนเหมือนที่สปินนม่นงเนี่ยแหละแล้วเราก็ตั้งใจที่จะทําเป็นค่ายเพลงด้วยออ๋จะเป็นบอสเนีย่ย <c oughs> ใช่ค่ะท, <c oughs> ที่จะเป็นผู้บัาชาอยากเริ่มทํารู้สึกว่าที่เราได้เริ่มทําในช่วงเวลาที่เรายังเด็กยังมีไฟยังยังแบบมีเวลาเลยครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นก้าวที่ดีในการที่จะทําในช่วงเวลาแต่แปลว่าไปก็ต้องขานำแสดงค่ะใช่คุณ ก็ผมว่าในช่วงแรกมันคือช่วงการเซตระบบโดยการม,ม,กมีผมเป็น <Ryan. S 2> เป็นศรริลปินก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าหลังจากนี้มันเริ่มที่จะลงตัวขึ้นแล้วเชิญเราก็อยากที่จะเริ่มดูแลศิลปินคนอื่นๆด,ด้วยเรื่องว่าตอนนี้เป็นนักแสดงค่ะท่านหลักๆวันเป็นเช่ครับใช่ใช่เป็นเป็นอย่างนั้นครับไม่ได้แบบว่าไปอยู่อ๋อไม่ครับจริงๆจริงๆก็จะมีเป็นอาร์ติส e n t e r t a i n เป็นของตัวเองแหละแล้วก็สามารถร่วมงานได้กับทุกๆคนทุกๆทรายเลยคช่จริงจริงๆทางทรายเขาเสนอเขาเสนออะไรแบบที่เราอยู่กองตอนแรก ผมก็มีจริงมีคุยมีคุยกันมีคุยกันตลอดครับแต่ว่าด้วยเหมือนผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทิศทางของตัวเองนะแต่มันคือเรื่องที่เราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยมันก็เลยการการออกมาทําตรงนี้มันเลยเป็นเหมือนเป็นก้าวใหม่มากกว่าจริง่รอมาใช่ครับจริงอันนี้คือเป็นเป็นโปรเจกต์ระยะยาวเลยคือเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอยากจะทําไปแบบนานๆเป็นเป็นสิ่งที่อาเป็นธุรกิจอยู่กับตัวผมไปพอวามเรื่องเซนเซชั้นาสนไหน ดีเหรอมนาโอเคัถ่ายหลายช่วงนี้ช่วงนี้ถ่ายอะไรอะไรอะไรว่าทำเอาสาวปรีมมากใช่ไม่ใช่ก่อนโอ้ยตัรูปนะเดี๋ยวแบบไปไปให้พี่อินเสิร์ตเองหรือไปจะอินเสิร์ตเองพี่อินเสิร์ตดีกว่าโอเคเลยอะก็จริงๆถ่ายถ่ายมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันครับเป็นเป็นโปรเจกต์ลับที่แบบว่ารีบแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเก็บเป็นความลับสุดๆคือเคยต้องบินไปถ่ายที่เกาหลีเลยใช้กองเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ ทุกคนก็เก็บความลับก,กันมากๆ,ๆเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่อยากให้ทุกคนแบบปล่อยและทุกคนเซอร์ไพรส์จริงๆอะไรเงี้ยมันคือมันที่ทำเพราะด้วยความที่ก็ไม่ได้เออตลอดขนาดนี้ผมว่ามันมันก็เหมาะสมกับชิ้นงานเนี่ยครับผมรู้สึกว่า CK ก็เป็นแบรนด์ที่เออขา,ขากางเกงในอย่างนั้นมันก็ต้องอก็ต้องโชว์มันก็ตามตามสินค้าอะไรเงี้ยครับเขิบนะเวลาแบบฟองพวันออกไปคันก็แบบผมโอเคนะผมรู้สึกว่ามัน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 อยู่ถูกที่ถูกทางครับผมรู้สึกว่ามันด้วย ด้วยชิ้นงานด้วยมูดแอนโทนอะไรเงี้ยมันก็ไม่แปลกที่จะที่จะเป็นการถ่ายในสไตล์นี้ครับส่วนตัวชอบไหมก็แปลเซนเซนก็ถ่ายชอบครับชอบมากๆครับจริงๆมีรูปที่สวยๆอีกเต็มเลยที่แบบว่าเขาไม่ได้เลือกมาใช้เราก็แบบเออที่ได้ยินมาว่ามีบางจุดบางรูปที่เออยิ่งกว่าที่ปล่อยออกมาที่นะโชว์แบบเออให้เห็นซรีรามากกว่าบางทีก็ประมาณผมว่าผมก็อยู่แถวๆนี้ครับคือ คือชีวิตนี้ผมคงอาจคงยังไม่ได้ถอดกางเกงยีนถ่ายอะไรขนาดนั้นคิดว่าเราจะอยู่แถวๆนี้แหละแต่โดยปกติเราต้องฟิตก้ยเพราะตัวกูตัองก็เป็นคนออกกำลังกายช่วงนั้นก็ต้องฟิตเยอะขึ้นครับคือเราพอเรารู้ว่าเราจะต้องมีโปรเจกต์นี้เราก็แบบใช้เวลาประมาณแบบสองอาทิตย์เหมือนกันในการคุมอาหารในาการออกกำลังกายให้มันให้เชฟม,มันดีขึ้นสําหรับการถ่ายครั้งนี้ตอนนี้ยังคงสรีระเดิมด้วยครับด้วยครับ ว่าคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของ CK แต่ว่าผมมีหนักที่ถ่ายด้วยที่ต้องการหุ่นประมาณนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นแบบมีปืนนัดเดียวที่นกสองตัวไันเลยรับแต่ว่าจะได้เห็นอีไหมคะก่อนจะงงติดในล้กรอติดตามครับคือว่าจะโทรนี้ <laughs> ได้หรอ <laughs> <laughs> โอเคไม่ต้องโอเคนะคะขอบคุณนะจ๊บนะจ๊ะ